สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับ พระบัวรอบนะครับหลวงปู่ทวด อาจารย์นอง วัดทรายขาว รุ่นแรกนะครับผม ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับผม เป็นเนื้อนวะโลหะยาขัดแดงนะครับ ประกวดได้ที่หนึ่งมานะครับองค์นี้ แล้วก็องค์นี้เนี่ย เป็นบัวรอบกรรมการด้วยนะครับสร้างเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นองค์นี้นี่ ผิวแดงแป๊ดเลยนะครับพระสวยมากนะครับ มีกล่องเดิมเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ต้องรีวิวใบประกาศ ที่ได้นะครับมาก่อนนะครับ นี่เป็นบัวรอบนะครับ สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย จังหวัดนครปฐม ขอมอบประกาศนียบัตรฉบับนี้ไว้ให้เพื่อแสดงว่า บัวเอ่อพระบัวรอบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หลวงพ่อทวดอาจารย์นอง วัดทรายขาว กรรมสิทธิ์ของจ่าโทเฮนรี่นะครับ ได้รับรางวัลที่หนึ่ง ในงานมหกรรมการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่อง และเหรียญพระคณาจารย์ทั่วประเทศ วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมพุทธมณฑล ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมนะครับ เอ่อ พระเนี่ยศักดิ์ศรีของงานนี้นะครับ เทียบเท่าโรงเรียนนายร้อยสามพราน และก็ศูนย์ราชการนะครับเพราะว่าเป็นทีมงานเดียวกันนะครับที่จัดแล้วก็ กรรมการตัดสินชุดเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็น เรียกได้ว่าอยู่ในนครปฐมนะครับก็คือสามพรานพุทธมณฑลเนี่ย นะครับเลเวลเดียวกันนะครับผมเป็นงานใหญ่นะครับ งานนี้คนส่งเยอะนะครับ นี่นะครับ ก็ เช่าพระองค์นี้ไปนะครับก็จะได้ ประกาศนียบัตรนี้ไปด้วยนะครับนี่ หนึ่งหนึ่งหกนะครับ ที่กล่อง นี่นะครับรายการที่หนึ่งหนึ่งหก สี่สามสองสองแปด รหัสพระนะครับ โต๊ะที่สามสิบสองรายการที่หนึ่งหนึ่งหก นี่นะครับองค์นี้ได้ที่หนึ่ง ใบประกาศอันนี้รีวิวเรียบร้อยนะครับ แล้วคราวนี้มาต่อนะครับกันที่ละเอียดนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ องค์นี้นะครับจะมีกล่องเดิมด้วยนะครับ เป็นกล่องบัวรอบอาจารย์นองรุ่นแรก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ พระองค์นี้สภาพดีมาก ดียันกล่องและกำมะหยี่นะครับ ของเขาถึงจริงนะครับ <coughs> หลวงพ่อทวด บัวรอบรุ่นแรกอาจารย์นอง วัดไซขาวจังหวัดปัตตานีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่งสามพัน ฟึบหยิบมาให้ดูนะครับพระองค์นี้ผิวแดง ผิวสวยนะครับมากๆ พิมพ์พระนะครับนั้นนะครับ มีฟาร์มพิเศษนะครับ ตรงที่นะครับ ถอดพิมพ์จากบัวรอบ รุ่นแรกหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับ มาสร้างเป็นพระรุ่นนี้ มาเป็นบัวรอบรุ่นแรกอาจารย์นองนะครับ พิมพ์พระ พิมพ์เดียวกับปีศูนย์แปด เป๊ะๆนะครับ เป็นเนื้อนวะโลหะเต็มสูตร ยาขัดแดงนะครับ ที่ด้านล่างนะครับ ต่อโค้ดนะครับ อันนี้เป็นพระบัวรอบรุ่นแรกอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับส่วนนี้คือโค้ด หลวงพ่อทวด วัดช้างให้ โค้ดลายเซ็นอาจารย์นอง เถาะมหาพรหม หมายเลขนะครับ สองหกหก แล้วก็ ตอก กรรมการนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆพี่ๆจะเห็นว่านะครับจะมีรอย เหมือนคล้ายๆกลมๆ ก็คือเนี่ยนะครับเมื่อหล่อพระรุ่นนี้เสร็จแล้วเนี่ย นะครับเขาได้ทำการเจาะรูนะครับแล้วก็ อุดผงว่านรุ่นแรกปีพศสองสี่เก้าเจ็ดไว้ด้านในนะครับ หล่อเสร็จเจาะรูอุดว่านเก้าเจ็ด แล้วก็ปิด ทับนะครับ พอปิดทับเรียบร้อยนะครับก็ทำการแต่งเจียนะครับแล้วก็ต่อโค้ด ถ้าไม่สังเกตดีๆไม่รู้นะครับ แต่ สิ่งที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยคือมีลงอยู่ในหนังสือ อาจารย์นองนะครับ <coughs> มีลงอยู่ในหนังสือนะครับผม ว่าอุดว่านเก้าเจ็ดจริงๆนะครับ พิมพ์พระนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นพิมพ์เดียวกับบัวรอบปีศูนย์แปดนะครับ ก็จะมีรอยประกบ ของพิมพ์นะครับ เราจะเห็นรอยประกบพิมพ์ จะต้องมีทุกองค์นะครับ พระเป็นพิมพ์ประกบ ต้องทำความเข้าใจกับพระนะครับถ้าไม่มีรอยประกบเป็นเรื่องนะครับ นี่จะมีรอยพิมพ์ประกบ ที่ด้านข้าง เนื้อหามวลสารนั้นสุดยอดนะครับ เนื้อหามวลสารนั้นสุดยอด ก็คือนะครับ เขาได้ทำการนะครับหล่อที่วัดสุทัศน์โดยนะครับ หล่อที่วัดสุทัศน์ เนื้อพระเนี่ยสูตรกิ่งสายวัดสุทัศน์นะครับเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์ เป็นประธานในพิธีนะครับเททองนะครับผม ก็เรียกได้ว่าหล่อเหมือนกิ่งวัดสุทัศน์เลยนะครับผม เป็นเนื้อนวะเต็มสูตรใส่ทองคำสี่สิบเก้าบาทเงินเก้ากิโลกรัม แผ่นจานแผ่นยันฝ่าสามร้อยแผ่นนะครับจากเกจิคณาจารย์สิบสี่ เอ่อจังหวัดภาคใต้นะครับผม ระหว่างเททองนะครับได้มีพิธีพราหมณ์ด้วยนะครับพิธีจากพระราชสำนักพระราชวังนะครับพิธีพราหมณ์นาคเวทินนะครับผม เรียกได้ว่า ทั้งพิธีการหล่อ พิธีการปลุกเสกนะครับ รวมถึงเนื้อหามวลสารนะครับก็เป็นนวะเต็มสูตร สูตรกิ่งวัดสุทัศน์นะครับซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้วนะครับ หล่อแบบ เนื้อนวะสูตรกรุงเทพนะครับ เป็นนวะเต็มสูตร เนื้อหาดี พิธีดีพระรุ่นนี้จึงเรียกได้ว่าดีนอกดีในนะครับสิ่งที่ผมนำมาพูดเนี่ยตอนนี้ผมไม่ได้เปิดหนังสือนะครับแต่ว่าผมก็ จำได้นะครับผมก็คือในหนังสือเนี่ยเขาลงว่าดีนอกดีในเลยนะครับ ดีนอกคือมวลสาร ดีในคือพิธีการปลุกเสก บรรจุว่านเก้าเจ็ดแบบชัวชัวร์นะครับผม บรรจุว่านเก้าเจ็ดแบบชัวร์ แล้วก็เป็นบัวรอบรุ่นแรกอาจารย์นองปัจจุบันก็ได้รับความนิยมมากนะครับเพราะว่า เออ เป็นพระหลักของสายอาจารย์นองนะครับเป็นหลวงปู่ทวดยุคกลางที่ได้รับความนิยม นี่ดูจมูกขององค์นี้นะครับ จมูกสวย เนี่ยเนื้อพระเนี่ยเนี่ยนะครับ เพื่อนๆพี่ดูนะครับเนี่ยกระแสทองเป็นไงครับ เพราะว่าใส่ทองคำเยอะจริงนะครับแล้วนี้เป็นกรรมการ นี่ดูกระแสทองวิบวับนะครับ นวะเต็มสูตร ทองคำเยอะจริงนะครับ ต่อกรรมการสร้างเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับ เนี่ยส่องไปเป็นเกล็ดทอง แล้วมียาขัดแดง ขัดได้กำลังดีนะครับ ขัดไม่หมดนะครับถ้าขัดหมดเนี่ยจะไม่สวย เนี่ยต้องขัดแบบฝังเหลือนิดๆแบบนี้นะครับ ให้รู้ว่าขัด เป็นพอนะครับ ตามซอกนี่ทองคำเน้นๆเลยนะครับ พิมพ์พระที่แขนนี่แบบนี้เรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเป็นพิมพ์ประกบ ด้านข้างนะครับ ริ้วจีวรงดงาม นี่พิมพ์ประกบ ฟึบ ด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็ยาขัดนะครับ แน่นดี ต้องเสียหลวงปู่ทวดตรงนี้เป็นทุกองค์นะครับ ของบัวรอบจันนอง เพราะว่าเป็นมาจากพิมพ์ปีศูนย์แปดนะครับ นี่คือบังคับเลยนะครับจะต้องมี ถึงจะถูกพิมพ์นะครับ ด้านหลังนี่ตรงนี้จะมีกลมๆหนึ่งลูก จุกตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นจากพิมพ์นะครับ พระเป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับ บัวแบบนี้นะครับ ถือว่าสวยแล้วนะครับเพราะว่าพิมพ์เขาเป็นแบบนี้เขาไม่ได้แกะพิมพ์ใหม่นะครับ ถอดจากบัวรอบปีศูนย์แปด อย่างจี๊ดนะครับ ยาแดงแน่นๆเน้นๆ ขัดออกมาได้สวยจริงนะครับองค์นี้ ด้านหน้านะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นทุกองค์นะครับ จะมีหลุม เพราะเป็นมาจากพิมพ์พระนะครับ เนี่ย ด้านพื้นล่างสุดนะครับ บัวตรงนี้จะแหว่งหน่อยหนึ่งนี่อันนี้คือพิมพ์ของเขาเลยนะครับผม ไม่ใช่ว่าหล่อไม่เต็มอะไรอย่างนี้นะครับ คือพิมพ์พระเขาเป็นแบบนี้ องค์นี้จมูกสวยมาก แล้วดูกระแสทองคำนะครับ เงินเก้ากิโลกรัม <coughs> ทองคำสี่สิบเก้าบาท พระอย่างนี้ต้องเลี่ยมทอง นะครับแฝนสวยสุดยอดนะครับ หมายเลข สองหกหก ตอกกรรมการนะครับ โค้ดลายเซ็นอาจารย์นอง ธรรมภูโต โค้ดหลวงพ่อทวด โค้ดวัดช้างให้เถาะมหาพรหมนะครับ แล้วก็เนี่ยตรงนี้เนี่ยรอยประกบพิมพ์เห็นกลมๆไหมครับเส้นกลมๆโค้งๆนี่เขาบรรจุ ผงสองสี่เก้าเจ็ดไว้ด้านในนะครับ มีกล่องเดิมพร้อม รางวัลที่หนึ่ง พระดีนอกดีในทั้งพิธีการปลุกเสก แล้วก็มวลสารนะครับ พิธีหล่อพระก็สุดยอดเจ้าวาดพระสุทัศน์เป็นประธานแล้วก็อาจารย์นองปลุกเสกนะครับแล้วก็มีระหว่างนั้นก็มีพิธีพราหมณ์นาคาเวทินอาจารย์นั่งปกสี่ทิศนะครับ มีหลวงพ่อสวัยวัดปีดารามหลวงพ่ออวยพร เอ่อวัดดอนเจหอมนะครับมีสี่รูปนะครับที่นั่งปกแล้วก็เกจิอีกหลายท่านนะครับที่ร่วมปลุกเสกพระรุ่นนี้ถือว่าเป็น ของที่ เรียกได้ว่าน่าแขวนน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับสำหรับบัวรอบกรรมการสร้างสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์หมายเลขสองหกหกองค์นี้นะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับเซตนี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ หกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจนะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชนนะครับ รับประกันแท้นะครับให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องเนี่ย อีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปนะครับรับชมพระเครื่อง ในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้ แจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้อง ขอ อนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ